Face-Lock ที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะก็เป็นเวลา หก เดือนค่ะ ซึ่งรอยแผลเองเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ นี่ค่ะทั้งสองข้าง อัปเดตให้ดูเลยค่ะว่ามันแบบว่าเนียนไปกับผิว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหน้านะคะที่หลังจากที่เราทำ Face-Lock เนี่ยก็จะ V shape ขึ้น แล้วก็ตรงบริเวณร่องแก้มนะคะ ก็จะหายไป ใต้ตาก็จะหายไปด้วยค่ะ แล้วมันก็ทำให้หางตาเราเนี่ยชี้เป็นตาหงส์เหมือนตาที่แบบว่าเขากำลังเป็นที่นิยมกันในตอนนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ได้จากการทำ Face-Lock ที่ธีรพรคลินิกโดยทีมแพทย์และก็คุณหมอชลธิศนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นการทำศัลยกรรมแบบว่าผ่าตัดใหญ่หรือเปล่า เพราะทำ Face-Lock เนี่ยต้องผ่าที่หน้าเลยบริเวณแบบว่าไรผมตรงด้านหน้า ถึงแม้จะเป็นการผ่าตัดนะคะ แต่ไม่ต้องนอนพักฟื้น ย้ำเลยว่าไม่ต้องนอนพักฟื้น หลังจากที่ผ่าตัดลงมาจากห้องผ่าตัดแล้ว กลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติวันรุ่งขึ้นมาทำความสะอาดแผลมาสระผมในวันที่ หนึ่ง สอง สาม วันที่ สี่ หยุดพัก หนึ่ง วัน แล้ววันที่ ห้า มาตัดไหม พอหลังจากวันที่ หก ปุ๊บเนี่ยยิ่งแบบว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ไปไหนมาไหนแต่งหน้าได้ แล้วก็พบปะผู้คนได้ตามปกติ แล้วก็ไม่มีรอยช้ำ รอยเขียว รอยแดง หรือรอยบวมเลย เรามั่นใจในทีมแพทย์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอชลธิศเองเนี่ยเป็นคนดูแล แล้วทีมแพทย์ที่บอกไว้นะคะ แต่ละท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลย ใครที่มาทำตาก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางที่ทำตาสองชั้น ตาบนก็ท่านหนึ่ง ตาล่างก็ท่านหนึ่งนะคะ ทำจมูกก็จะเป็นอีกท่านหนึ่ง ทำ facelock บนก็เป็นอีกหนึ่งท่าน facelock ล่างก็อีกหนึ่งท่านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ค่ะว่าทีมแพทย์จากธีรพรคลินิกนั้นเป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าเวลามาทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าที่ธีรพรคลินิกคุณมั่นใจกับทีมแพทย์ของธีรพรคลินิกที่เป็นแพทย์เฉพาะทางและเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆค่ะ และนี่คือผลลัพธ์จากการทำ Face-Lock ที่ธีรพรคลินิกค่ะ
ธีรพร